ขอมอบ รุ่นใหม่นะครับต้นกล้านะครับของรัตนศิลป์ตาเทราชฝากพี่ฝากน้องกำลังหัดกำลังเฮียนเลี่ยนน้ำพอกอน้ำคู่พี่น้องเคยติดตามทางเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์ TikTok หรือ YouTube นะครับสิเห็นน้องไออุ่นรัตนศิลป์ไออุ่นน้อยกำลังเฮียนและก็ยังมี คู่จิ้นมาประกบแล้วครับเรียกว่าศึกชิงใช่ <laughs> ศึกชิงพระเอกนะครับมีนางเอกหน่อยมาประกบอีกหลายคนเห็นน้องไออุ่นจากพลังของน้องไออุ่นคนรุ่นใหม่ตัวน้อยๆกำลังสิขึ้นม.1 ม.2นี่แหละครับน้องไออุ่นนะครับฝากพี่ฝากน้องขอนำพาพี่น้องมาพบกับศิลปินตัวน้อยครับน้องไออุ่นรัตนศิลป์ครับ
หูบอ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบอดนอดองลา เพราะปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาประคองชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจักว่าบุญที่มี สิหนุนส่องอายได้สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแด่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้เขา ลำแนนหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มีคำสัญญาใดๆมีแต่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้หักกันแวก็บ่อยากเจ้าจากไกล ลาไหล จากกัน ขอบคุณครับ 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 สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้กะจักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องแนวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแง หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ
ขอบคุณหลายๆครับ
เข้าคู่กันไป ตลอดชีวิต ครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับอุ้ยอ่อนซ่อนน้ำใจพี่น้อง
บ
อำเภอกันทล่มนะครับ ขอบคุณหลายๆมาอีกครับมาอีกแล้วโอ้ดีหลายดีหลาย ความเมตตาอบอุ่นครับน้องไออุ่นน้อยรัตนศิลป์ โอ้ดีใจหลายครับ ดีใจหลายแท่น้องไออุ่นน้ำใจพี่น้อง
ขอบคุณครับ
แฟนคลับทุกท่านครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ถ้าเองก็ได้ครับ
ครับ ต้องออกตัวแท่น้องไออุ่นน้ำเลยครับปืนนี้เพิ่นส่งสีเป็นไข่หน่อยอยู่
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ส่งมืออยู่หูดังเพิ่น <laughs> ไข่มาแตะมือว่านนี่แหละครับกินยามาทำทางอยู่ได้ฉีดยามาลูกมือนี่
ครับ บอครับ
อ๋อแต่ว่ากินยาตลอด
แมนครับ
อ่า
ดูแลเอ้า
จอ หน่อยอุ่นมากมือนี่มีกำลังใจแห้งครับได้ติบหลายหลาย
โอ้ย
บ่ได้ลูกเลยครับได้ทั้งสายไหมบักม่วงแล้วก็
<laughs> อ่า
น้ำเปล่าครับ
ขอบคุณหลายๆนี่แหละความหักความ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
แพง คร
ครับ
ับขอบคุณพี่น้องสวัสดีพี่น้องอีกแน่ลูกจักเทือนึงแน่
สวัสดีครับน้องไออุ่นรัตนศิลป์ครับซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นแรกที่น้องไออุ่นมาอยู่กับรัตนศิลป์อะไรก็
ครับครับ
ฝากเนี่ยฝากตัวได้เด้อครับ
ฝากผลงานฝากการร้องการล่ำน้ำพร้อม
ครับ แต่ว่ามื้อนี้คือหัวหน้าว่า อาจสิมีอาการ อาการไม่สบาย
บ่สบาย
มื้อนี้บ่เป็นน้องไออุ่นมื้อนี้เป็นน้องไอเรือลั่ง
เริ่มไอเรือร่างแล้วครับสิเปลี่ยนชื่อแล้วครับ
มื้อนี้ก็ล่ำสอดแจงมันบ่ลูก
แมนครับ
ครับล่ำเป็นพระเอกน้อย
สอดแจงนะพี่น้อง กุมารหน่อยครับ
ครับบัดที่นี่น้องไออุ่นนี่มาคนเดียวบ่ลูก
บ่ครับน้อยอุ่นมาบ่ได้มาผู้เดียวน้อยอุ่นมากับสาวๆครับ
มากับสาวๆ
มากับสา
มากับ
ด้วย
วๆ
สาวครับ
สาวรุ่นใดเนาะบาทนี่อยากเห็นด้วยว่า
กะรุ่นพี่อยู่ครับ
รุ่นพี่อยู่
ต้นปี
ครับ
<laughs> คือบอกเสียง
กะอายุ
เอาอย่างงี้
ประดัง
ไล่ๆเลี่ยกันครับ
ไล่ๆเรียกกันเป็นว่า
ให้เรียก
14 15ครับ
ลูก 12 13ไป15นี่เนาะ
ครับ
นะครับส่งหน้าที่ต่อเลยนะครับกับสาวๆของน้องไออุ่น
ให้กับ สาวๆของน้องอุ่นเชิญเลยครั
เชิญเลย
คร
บ
ครับ
ับเดี๋ยวก็ฟังเพลงกับ จากน้องไออุ่นก่อนนะครับ
มือแรกขึ้นเวทีพี่น้อง
เตรียมใจพร้อ
ข้างหน้าเลยลูก
มหรือยัง จะรักพี่ สองชีวิตจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนพี่100%พร้อมเต็มใจ อยากเพียงไร จะไม่แค่แม้ นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายทางตัดทุกทางไอ้บอกเกี่ยวเจ้าผู้เดียว พี่เลี้ยงได้ สิจนให้ พี่บ่แน่ สมควร โอ้ยคนงามเอ่ย
ช่วงนี้เป็นหน้าที่ของศิลปินวัยใส
สวัสดีครับ
สายเลือดหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชครับส่งความสุขให้ครับพ่อแม่พี่น้องเย้าๆเลยครับผม
ลุกขึ้นมาฟอนน้ำกันครับ
ฟ้อนน้ำน้องน้อยหลานน้อยครับ
พร้อมหรือยังละความหวังของเราพร้อมหรือยังสิ่งที่หวังพนอชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงนอให้ตอบตกลงพร้อมไหมจ๊ะจะร่วมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งฉันกาหรือหง ถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรงส่วนพี่เจาะจงพร้อมจะมอบชีวิตจะไม่บ่นรวยจนจะไม่คิด ได้เจ้าชิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าดูดินตามทีเรื่องจะมีกันก้อนเกลือไม่เบื่อเลย พูดหัวเอ่ยที่ใจจงสั่งพร้อมหรือยังละน้องกับพี่นี่พี่ ของทำหัวน้องบ้าแบกหลังหนุนสาธุบุญแม่นกินหยังท่านยังพี่ก็หวังเห็นน้องเฮาดังสองมาเทื่อเอากันแล้วสิพาไปยามยาหาบกันตาหน่อยๆไม่ยามบ้านยาเฮา ให้เจ้าอวยอวยคอย่อแขนให้เจ้าทำสองแอนแอนคิงไปนำอายกายถนนหลายเส้นคนเด่นกลางปกซองอยู่ทางหลังนั่นแม่นน้องทางหน้านั่นแม่นพี่ชายฟ้าอวยพรให้กระชอนทางสวัยอนาคตไหมคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่ว่า ย้ำเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาตอบหน่อยเถิดนะพร้อมหรือยังเรานะ พี่นี่มาเสียอกตั้งแต่บ้านพี่บ่อยู่ไกลพี่นี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านพี่อยู่ห่างพี่นี่พ่ออยากย่อหลังข้างเงินเข้าไปใส่พี่นี่พ่ออยากสร้างนอนบ้านเขาใส่กันกะจังว่าแก้มบันบันสองเฮาหักกันเด้อ เพลงต่อไปครับฟ้าไกลดินครับ
ช่วงนี้ม่วนยาวๆเลยครับผม เฮ้ย
เหมือนดินกับฟ้า ที่ดวงเช้าหน้าบางอาทิตย์มารังเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า แล้วมาคุกเข่าให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เจ้าอยู่วันทำผิด หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายกพินมี ใจเพลอตัวไม่มองดูเงา หมายจะเอาฟ้ามาครองใจ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ดิน ความหวังสิ่งและแนวดินมันต่ำมีกรรมอยู่แล้วนั่นและละฝ่าเพิ่นสูงหมายสีมุงก็ดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาบ่เอาบ่ได้อันโตไอคือดินเบิดขานั่งเป็นดังฟ้าคุณค่าต่างกันเด้อ นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกัน ยศศักดินาญาติกาลาวันน้ำฝนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชยพี่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลยก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตา คนกับฟ้าคือนกกับกามาเดินได้คนยางลงทั้งสบู่และบ่ละหูสนีเจ้าจากพี่ปตีอุ่นพ่อน้อยดินยังค่อยคิดเห็นคุณฟ้าไปศาลาเวหาสูงส่งยามาลงสู่เพื่อนดินสิเตรียมเปลี่ยนสี ไปที่เถิดฟ้า พี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่การละครั้งหนึ่งเจ้าโน้มดึงมาร่วมเคียงดินได้ ขอเจ้าลา ไกล ดินไม่นินทาฟ้าเลย ขอบคุณครับ คำเอ่ยคนเคยเคียงไกลคำเอ่ยละคนละเคยเคียงไกลย้ำหนีไกลใจอ้ายบ่ว่าเฮามันเป็นละคือดินละฟ้าคุณค่าอยู่ห่างกันเมื่อถึงวันเจ้าเลยไกลพี่เข้าใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมากาบุญ แล้ว ส่งไม้ต่อให้กับ นางเอกไม้หอมครับ
ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันได้เด้อค่ะเด้อ นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออาย คนเคยฝากหัวใจบุตรพ่อประไสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งหน้าหาดเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัย บอกพ่อกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษา จากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาฝากใจไกลมือผ่านมาเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็นหยัง น้องตั้งตารอนั้นพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดเกินนี้หัวใจมนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบังไฟขึ้นเสียงคนหัวร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา อายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักมาตุกให้น้องหาตัวให้ฮักมาตุกให้น้องหาบ่มาจอยบ่บอมิไซให้จบกันไปแบบไม่มีกำลังขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟเป็ดเซ็ตเยียใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนั้นพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังมามาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดเกินนี้หัวใจมนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำต น้องบังไฟขึ้นเสียงคนหัวร้องแต่ตัวน้องนั่งน้องน้ำตา อายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมันต้องให้น้องท่าตัวให้ฮักมันต้องให้น้องท่าบ่มาจอยบ่าพรวิสัยให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาก็เจ็บน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดเฟซเคลียร์ใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่โขง
เจแดงเจแดงลำโพงข้างขวาครับ เจแดงลำโพงข้างขวาเจดำเอิ้นหาแล้ว เฮ้ย
คำมันสัญญาก่อนมาขอแต่งพี่ลืมหรือแกล้งกันแน่พี่จ้าหลอกให้น้องรักหลอกเขาวิวาทำไมพี่มาจากลาน้องไปหรือตีว่าจนเป็นคนขี้เล่รู้ข่าวจนเซ มันอยากทำใจช่วยบอกน้องหน่อยว่าเพราะอะไรพี่จากน้องไปไม่ห่วงใยกันเลยจากเมืองชุมแพพ่อแม่ไม่บอกพ่อไม่ให้ออกมาตามเหมือนเคยพอรักพี่มากจึงหนีมาเลยอยากได้ลูกเขยของท่านคืนไปลูกกราบวิงวอนพระธาตุคำแก่นเออ เออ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  เออ เออ ลูกกราบวิงวอนพระธาตุคำแก่นช่วยดลใจแฟนกลับบ้านได้ไหมวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคิดเทพไทยแต่แฟนขึ้นไปจะกลับมาแก้บนลูกจะถวายมาคู่ปู่ย่ายมูสุราหากว่าพบคนที่ลูกรักมากวันถึงเบื้องบนเห็นใจคนจนไรที่พึ่งพิงจะเดินตามหาทั่วเมืองขอนแก่นถ้าหากว่าแม่นบุญได้แอบอิงให้ได้พบพานกับแฟนตัวจริงสมหวังทุกสิ่งจะกลับเมืองชุมแพ จริงใจแน่บ่พันแปรปิ้นไปใจน้องมีแต่อายบ่หมายซ่อนผู้อื่นสมจังใดกงหน้าคอยตามหาให้เฝ้ากลับคืนมาห่วงวิวากับน้องเฮ้อเออเฮ้อเออ เดือนคล้อยต่ำกับจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรีแก้ตัวด้วยคำซึ้งใจพร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดจากน้อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียที่โดนพี่กอดเต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่สายสอนใจย้อนความหลงเสื้ออายเสื้ออายจนหมายมือแต่งงานกอดมือนั้นมือไม่บ่มาหาส่วนของมีราคาแล้วเพิ่นป่าบ่มาไกล โอ้ว่าใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงหนอ กอดแล้วให้รอให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนียนน้องนางทุกอย่างที่แพงแพงแพงได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่งนี่แสดงว่าจะแกล้งทำลายเสียที่ใดงมง่ายกับพี่ใจอีหลีจังใด จังใดยอมอายสู่แนวกอดน้องแล้วจังแม่นเพิ่นทำเฉยทำทรงเป็นเลยเลยป่านบ่เคยแทนนออาย ไหลพี่ก็ได้ชมเรือนผมพี่ก็ได้บายไหลพี่ก็ได้ชมเรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มาใหญ่ดีเสียฟีจอยของแพงลำคาขึ้นได้ดาวจำฟ้า จำฟ้าน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้าขึ้นหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบายก่อนแล้วลืมนอชายสร้างเหตุเป็นแท่นออายเออ ไหลพี่ก็ได้ชมเรือนผมพี่ก็ได้บายไหลพี่ก็ได้ชมเรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูหรือใจอายบ่มาใหญ่ดี เสียฟรีจอยของแพงลำค่าเงินได้ดาวแจ่มฟ้าแจ่มฟ้าน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้าคืนหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบายก่อนเราลืมนอชายสร้างเหตุเป็นแทนนออายเออเออเออ
ฝากศิลปินตัวน้อย ไว้ในอ้อมใจพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณความหักความแพงพี่น้องมอไผ่ เอาแนะนำตัวจักน้อยเนี่ยลูกบานเนี่ยเอาลูกละ นี่ นะฮะปิดเทอมพอดีนะครับเห็นพลังของไออุ่นกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าเพิ่นมีน้ำใจนะครับอยากให้ลูกให้หลานมาสานศิลปะอีสานบ้านเฮานะครับอาซื้อจะไหนลูกแนะนำตัวจักน้อยแน่
สวัสดีค่ะน้องแนนนี่รัตนาพรรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ค่ะ
ครับ อายุเท่าไหร่แล้วลูกปีนี้
น้อง
15 ปีค่ะ
15 ปีแล้วลูกหลาซื้อหยังก็ลูก
สวัสดีค่ะ น้องแพนดี้กนกพรรัตนศิลป์อินตาไทยราชค่ะ
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 12 ปีจ้า
12 ปี
12 ปีครับอันนี้ทางอำเภอพะยืนอำเภอเชียงยืน
เชียงยืนมหาสารคาม
อันผู้นี้อยู่อำเภอพะยืนนะครับ
พระยืนขอนแก่น
ขอนแก่นสารคาม
อันนี้สารคาม
อ่ะต่อไปแล้วลูกสาวนะครับส่งสูงกมูอัดลาด
สวัสดีค่ะน้องไม่หอมสัญญานุชหลานสาวแม่คู่ชวลาค่ะ
ครับ นี่เป็นหลานสาวแม่คู่ชวลาอันนี้เป็นยูมอซีอันนี้คือจะเป็นยูมอ3อันนี้สิเขามอ1นะครับโดยพลังของน้องไออุ่นนะครับไออุ่นอัน แรงบันดาลใจนี่เกิดจากไออุ่นเพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้สอนล่ำให้บักลาลูก
พ่อหนึ่งสุรชาติครับ
พอหนึ่งสุรชาติสอนให้เฮี้ยนให้นะครับบานี้ว่าสุพี่น้องฟังดูล่ำนะแบบล่ำพื้นนะ
แมนครับ
ว่าสุพี่น้องฟังดูลูก
ได้ครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นี่ต้องล่ำสู่ฟัง
วันธนากาบก้มทุนบาทธุลีกร ประทานพ้นวนขอ ขอบพระคุณปางนี้ แม่นบลาตีลำวังคำก่อนฟอนเอ็น พระหัตถ์แผ่นยกไว้ บนนมเหนียวจ้า ยกมือยกใส่หน้าขนิ่งแห่งความหลัง คุณครูบาเคยสอนแต่งก่อนหอนเลือง นำว่าอินตาเจ้าประพันธ์ก่อนคนเก่าเพิ่นหักสอนแต่เขา เดิมเรื่องก่อนคน ก่อนใดเพิ่นคิดคนออกมาว่าจนหมดจนถึงเข้า คต สัวการก็เลยสิ้น วิญญาณลอยเมืองฟ้า เวหาสูงสัวยกมือขึ้นเหนือหัว ขอจงมาเลี่ยมกุมความไว้อย่าสู่ลืม แม่นพลดสัวเมียนก็คือดังบ่ทันตายคุณความดีเหลือหลายก็ลืนคนนอทางข้าง แม่นไปล้ำทางใดผมขอย่อมือไหว วันนำถึงที่คุณความดีฝากไว้บ่ลืมได้ง่ายได้ เทพในเขตคายรักษาโลกโลกาขอจงนำความมา อย่าสุลง นอทางเลือง
โอ้มู่กันมู่กัน
ขอบคุณครับ
<laughs> นี่เป็นแบบล่ำพื้นสังวาสของอินตา มันว่ายากบ่ล่ะลูกว่ายากบ่
แมนค่ะ กะยากสุดๆเลยเหรอครับ
ยากสุดๆแต่ว่าตั้งใจเป็นบ่ลูกอยากหัดอยากเฮียนขันตั้งใจแล้วยากก็คือง่าย
มหาหน่อยอ้นเกือบไปว่ารอดครับเพราะว่า แมนครับ แมนครับ
ง่ายก็เลยคือยากขันผู้บ่ตั้งใจ
คัน แมนครับ
บักลาว่าได้สุดยอดอัจฉริยะเอาแบบสังเขปบานี้พ่อสิไม่ว่าจบก่อนได้เอาแบบล่มพัดเผากาเต็นก้อนเท้าก้าวแล้วดังดุงเดินทุกกะเลยบ่มีความสุขเนี่ยเอาแบบล่มพัดเผากาเต็นก้อนให้พี่น้องฟังบ่ดูลูกั
ได้คร บ
หาฟังยากพี่น้องสู้มือนี่นะครับ ก็อยากให้ลูกๆคนรุ่นใหม่ ลูกหลานทางศรีสะเกษอุตกันทละล่มนะครับเสียงดีๆมีพรสวรรค์อยากเป็นนำหมอลำยินดีต้อนรับเด้อ
หมอลำพื้นทำน้องขอนแก่นคนในแดนเขตไทยไผกะยองว่าดีลำแบบนี้ทำน้องพออินตาสอนคนมาเป็นคือเนกน้องกองหล่นคนไหลเข้ามาเลียนนำพ่อไม่ลูกศิษย์บ่น้อยหลายร้อยหมื่นพันเข้าก่อนนั้นเป็นมาอย่างหาลำบ่มีย้อนยันหลดดังคนสมัยนี้ ไผมีเขาปูปากกะมาซอยมีมะเขือมาแข้งมาแตงน้อยกะซอยกันผักพริกนั้นพากันปลูกทั้งหดหากขุดปูขุดหอยซอยกันทุกแรงเศร้าตักเอาเขาไปตับจังใดมาเพราะบุญถือเลี้ยงมาหายาบ่เศร้าเตือนมือเศร้าเอาเกี่ยวไปก็พอประมาณกินง่ายกะตาวขึ้นมาบานนานหลายมือหลายปีกะทนอยู่ความขยันต่อสู้บ้านนั้นจังเลยลำบ่หลวงลำก้าวไกลเกินคนจำทำน้องบทก่อนอันพ่อสอนเอาไว้ ในใจของเรายึดมั่นรักษาจรรยาบรรณของพ่อครูอินตา ไม่ลบหลู่ไม่ดูหมิ่นควรหาได้กราบไบูชาได้กล่าวหาอยู่ทุกวัน ปู่บุญทันเป็นที่พึ่งทางจิตหลวงปู่บอกให้คิดกราบไหว้ภาวนา เอาพระธรรมเป็นที่พึ่งรักษาปฏิบัติบูชาเป็นที่พึ่งทางใจ ทำบุญไว้กินท่านสารต่อเอาพระพุทธเจ้าย่อขึ้นใส่หัวบ่ได้มัวตัวเพิ่นเมียภัยรักษาวาจาใจ ต่อมา จนป่านนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องมอบให้ลูกหลานเด้อ นี่คือโอกาสจังหวะของคนเยาวชนตัวน้อยคนรุ่นใหม่ สืบสานศิลปะอีสานบ้านเฮาหมอลองหมอลำมาอยู่คู่บ้านคู่เมืองครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับติดตามไอ้อุ่นได้ทางไหนล่ะลูก
นายอุมี่สองช่องทางครับ Facebook กับ TikTok ครับ
อ๋อ TikTok ว่ายังไงครับ
TikTok น้องไออุ่นปีชารัตนศิลป์ครับ
ไออุ่นปีชารัตนศิลป์เหรอเฟซบุ๊กล่ะลูก
แมนครับ TikTok กะได้ไปแล้ว
อ๋อได้ไหม
ต่อไป Facebook ครับ
เฟซบุ๊กยังลูก
ครับ น้องไออุ่นรัตนศิลป์ครับ
น้องไออุ่นรัตนศิลป์และที่สำคัญเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์อินตาธิราชภาคร่วมพี่น้องกันจะได้เห็นศิลปินตัวน้อยนี่แหละครับกำลังเฮี้ยนอยู่มื้อนี้เป็นมือแรกขึ้นเวทีรัตนศิลป์จะได้กับขอฝากขออภัยพี่น้องพร้อมถ้าผิดพลาดประการใดเนาะ
ครับ แมนครับ
บาดนี้